ครับ
งานดอกกาย
พี่จ๋าพี่มีโอนมีสแกนด้วยเอาแบบไหนดีว่าไปเลย ถ้ามีเหรียญสิบหยอดได้เลยพี่เออเอายังไงดี
<laughs> มีสแกนด้วย
นี่ตัวอย่างคาอยู่ที่สามพี่พี่จะไม่ได้หนึ่งแน่นอน เออเห็นไหมล่ะเขามีสามอยู่เนี่ยเขายังกดได้สามอยู่เลย
ใช่ไหม เราเราต้องได้ห้าใช่ไหม
ต้องได้ห้าดิพี่ใช่
<laughs>
ห้ามีตัวหนึ่ง secret ร้านผมเลือกเอาพี่จ๋าชอบเลขไหน
โหทำไมพี่ไม่ทำเป็นสิบเลยอะ
ไม่ได้สิมันรอนาน แค่นี้ยังรอนานเลยเนี่ยพ่อค้ายังว่านานเลยเนี่ย ใช่ไหม
เลิกทำ
ไม่ได้ไม่ได้เลิกไม่ได้
เลิกทำแล้วขายเป็นชุดแทน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทั้งหมดสิบชิ้นนะนี่พี่เขาได้สิบชิ้นเห็นไหมล่ะดูดิ
เออ
อ่าเป็นไง
กี่รอบพี่สิบชิ้น
ถือไว้เลยหนึ่งอัน
กี่รอบสามรอบ
สามรอบเองเห็นไหมล่ะอ่า
<laughs>
สิบบาทเหรอสามรอบอะ
สิบบาท จานละสิบบาทรอบละสิบบาท
สามรอบ รอบละสิบบาท
สองชิ้น
เรามียี่สิบบาทอะ
เอาสิพี่ใส่ไปก่อนหนึ่งเหรียญใส่เลย
เอาดิ เอาดิ
เดี๋ยว
ลุ้น
สาม
แล้ว
ลุ้นลุ้น
ชิ้น ใส่เลย
เคยเล่นสมัยเด็กอะ
<laughs> เอาเอาเอา
ตอนตอนเด็กหยอดทีละบาท
นั่นแหละจ้ะพี่เหมือนกันเลยตอนนี้ค่าทองมันขึ้นค่าครองชีพมันสูง
<laughs>
เลยขึ้นเป็นสิบบาทซะเลย
หนูหยอด
ผมแล้วบอก
หยอดหยอดทีละครั้งละสิบใช่ไหมพี่
ครับมีแรกนะครับ
เริ่มยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาดิ
ยัง
เต้นก่อนเต้นทีนึง
ว้าย
เอากดเลย
ขาเต้นเนี่ย
ให้พ่อค้ากด
กดเลย
เอาว่าขาเต้นว่า
ให้พ่อค้าเต้นนะ
พี่แหละกดเลย
ขาเต้น
พ่อค้าไม่ว่างพี่ทำสายไหมอยู่
หนึ่งสองกด
<laughs>
ครับ
กดแช่ได้ไหม
เอาดิ
แก้วเด็กกำลังมาส่ง
กดดิ
เอาเป็นยังไงสามอันนี้
สาม อ่า
อยากได้ห้า
เอานะ
อีกอันหนึ่งนะ
อ่า
จ้า
อ่ะ
อ่าอ่า
อ้าวแป๊บหนึ่งพี่ขัดข้องขัดข้อง
อ้าวทำไมไม่ลง ไม่มีไฟอ่ะ
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งใจเย็นๆบอกอย่ากดดันอย่ากดดันพ่อค้ากดดันตัวเองอยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดมี ยังไงก่อนเนี่ยล็อกเลขหรือเปล่าเหมือนกองสลากนี่
มา มานี่มานี่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนึง เดี๋ยวให้ก่อนเอา ได้แป๊บนึงสิ เอาอีกสองห้าอันแล้วนี่ไงพอดีห้าอันมาขออนุญาตแลกเหรียญ
ห้าอัน
ยี่สิบบาทได้
ครบเลยไหม
ยี่สิบบาท
ห้า
ก็พอดีพี่อยากได้ห้านี่เหรอ
เออ
พอดีเลยไม่ขาดไม่เกินเห็น
<laughs> พอดีเลย
พ่อค้าโกงอ่ะ
ไหม ได้ค่ะกดเองพี่หยอดก่อน
สนุกกันใหญ่
หยอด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 เลย
รอดูพ่อค้าเต้นอยู่เนี่ย
เออใช่อ่าพ่อค้าเต้นค่ะ
<laughs>
เอาสามชิ้นมาแล้ว เอาอีกสองเป็นเท่าไหร่พี่
ไม่มีใครได้แจ็คพอตเลย
จำไว้ด้วย แป๊บเดียว พร้อมยังพร้อมยังครับแป๊บหนึ่งนะครับโอนใช่ไหม อ๋อหยอดเลยถ้ามีหยอดเลย อ่าเต้นก่อนสองทีลูกเต้นก่อนเร็ว เอากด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 เลยเพิ่งยังไม่ถึงคิวเราแป๊บนึงรอก่อน อย่าอย่าอย่าเพิ่งสลับบทให้พ่อค้าจ่ายแป๊บนึง
พูดบ่อยๆให้พ่อค้างง พูดเมื่อกี้เราหยอดสองที
ได้สิบห้าไหมเนี่ยเมื่อกี้
ยัง
ไปครบแล้วค่ะ
อ่านี่อ่า
อ้าวแถมหนึ่งอัน
ครับ
ไป
ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้ห้าชิ้นเหมือนกันหนึ่งนาที
มา นี่มาโดนแล้วสายไหม งานดอกกาย
อ่ะพี่จ๋าฝากใส่ดอก
อะไรนะสวนในแสง มาโดนแล้ว
สวัสดีสวีดัสจ้ารอแป๊บหนึ่ง
แสงในสวน
แสงในสวน
เด้อ
โอ้
สมัยเด็ก
อืม
ยังยังยัง
บางบาง
อร่อยไหม
อืม
ไป
เดี๋ยวพี่